คุณรู้ไหมคุณจะมีรายได้แบบที่คุณเลือกได้เอง หากคุณมาเป็นสมาชิกกับศรีกรุง ทางเลือกแรกคือคุณเป็นสมาชิกแบบซื้อประกันรถยนต์ตัวเองได้เงินคืน และยังสามารถบอกต่อสร้างรายได้ โดยยังไม่ต้องมีบัตรนายหน้าก็ได้ ทางเลือกที่สอง สมาชิกที่อยากมีรายได้อยากมีค่าสายงาน เรามีสอนให้สอบบัตรนายหน้า และสอนให้สร้างทีมสมาชิกกับเรา โดยผู้แนะนำจะเป็นผู้สอน พี่บัวจะสอนคุณตั้งแต่สมัครสมาชิก และซื้อประกันรถยนต์โดยตรงกับบริษัท โดยผ่านน้องๆสาขาออนไลน์ได้ทั่วประเทศทั้ง สี่สิบแปด สาขา และพี่บัวจะสอนให้คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน โดยมีห้องเรียน มีผู้นำ และมีพี่เลี้ยงสอนงานแบบจับมือทำ จนกว่าคุณจะมีรายได้และประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ มีรายได้ง่ายๆ สร้างทีมง่ายๆ โดยอาศัยพลังทวี และคานผ่อนแรงเรื่องความรู้เวลาเงิน และความสัมพันธ์ของสมาชิกในทีม สนใจเป็นสมาชิกซื้อประกันรถยนต์ของตัวเอง หรือเข้ามาเป็นสมาชิกสร้างรายได้แบบไร้ขีด ทักพี่บัวมาได้เลย พี่บัวสอนสมัครสอนสร้างสมาชิก ทำได้ทุกอาชีพอยู่ที่ไหนก็ทำได้